นะครับ
ฮะ
ก็ได้เห็นว่ามีผู้ร้าย ก
อืม็
ตามที่เห็นข่าวกันโดยหลายๆท่านว่าคือเป็นการฆาตกรรมกับคุณยาย
ครับ
ท่านหนึ่งที่ขับแกแกอยู่บนรถรถเข็นของคุณผู้คุณแก่นะครับ
อ่าสาม อ่าสามรถสามล้อไฟฟ้า
อ่าคราวนี้ใช่ใช่สามล้อไฟฟ้าทีนี้ตอนนั้นก็เห็นแล้วกันทะเลาะกันทีนี้ก็ ผู้ร้ายก็วิ่งไปแกก็ตกลงจากรถผมก็วิ่งออกไปดูนะครับก็เลยจับโทรศัพท์แล้วแจ้งเหตุหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม อืม
ตามตามตามที่ช่วยเหลือได้นะครับ
อ่า
ก็ ก็ก็เห็นแล้วว่าเลือดก็ออกตามลำคอแกเยอะ
อ่ามีบาดแผลที่ไหนบ้างนะ
ก็ตามที่หลายๆคนหลายท่านก็เข้ามาดูเบื้องต้นนะครับก็ คิดว่าลำคอนะครับ
อ่า
ตอนที่ที่เห็นคิดว่าลำคอ
แผลไปจากการที่เห็นลำคอ
ใช่ใช่
ที่มีเลือดออกเยอะ
ใช่ก็ก็เห็นแค่นั้นก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรพยายามประสานสัมพันธ์หลายๆฝ่ายอยู่ขณะนั้น
อ่า มาส่งโรงพยาบาล
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนคนร้ายเนี่ย
ครับ
เอ่อมีอาการยังไงอายุประมาณเท่าไหร่เป็นชาย
เอ่อคนร้ายตัวผมเองนะครับก็เพิ่งมาเปิดร้านใหม่ๆนะครับเพิ่งได้มาจากร้าน
อืม อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นว่า เมื่อก่อนนะครับผมก็ออกไปจากบ้านสิบกว่าปีนะครับทีนี้ไม่ได้รู้ว่าชาวบ้านก็อยู่กันยังไงแล้ว
ครับ อ่า
พอกลับมาก็รู้แล้วเบื้องต้นว่า ก็สติไม่ดี
อืม
เป็นเป็นผู้ที่เสพยาเสพติดนะ
ครับ
ครับก็ตามชาวบ้านก็
มีดที่ใช้นี่ประมาณเป็นมีดอะไร
ผมก็เห็นไม่ชัดนะ
ไม่ชัดนะใช่ไหม
เห็นไม่ชัดนะครับว่าเป็นเป็นมีดอะไรแต่ว่าคงจะเป็นมีดนี่แหละนะครับ
อ่า อืม เราคนเห็นคนแรกเลย
ก็มันมันก็ต้องเห็นคนแรกอยู่แล้วเพราะเราอยู่หน้าหน้าบ้านเราเลยนะครับเออ
หน้าบ้าน เหตุเกิดหน้าบ้านเลยเนาะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเห็นหน้าบ้านแล้วก็ที่อนามัยนะครับก็มีกล้องวงจรปิดสามารถพิสูจน์หลักฐานไปตามขั้นตอนผมคิดว่า
ครับ เอ่อเราเห็นภาพนั้นตกใจไหมนาทีแรก
ก็ ความที่ว่าตัวเองก็ บวชเป็นพระเป็นเจ้าอาวาสมาเราได้สัมผัสกับ คนเป็นคนตายมานะครับ
อ่า
ก็ ก็ตกใจตกใจอยู่แล้ว
อืม
แต่ทางนี้ก็ด้วยใช้ความพยายามคือใช้ใช้สตินะใช้สติ
สตินะอ่า
ก็